ช่วง Gossip Star Teeth ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่เหล่าสาวก อี ดี เอ็ม Hip Hop รอคอยสำหรับงาน MedFest สองพันสิบเจ็ด ได้ขนศิลปินและดีเจแถวหน้าระดับโลกและของเมืองไทยมารวมไว้ที่เดียว นำทีมโดย ดีเจโอโนและ The Way Boy ไทเทเนียมเซาไซแบงแบงแบงซึ่งงานนี้หนุ่มขันเงินได้โชว์ลวดลายการเปิดแผ่น สวมบทการเป็นดีเจระดับเทพให้แฟนๆ ได้สนุก และโชว์สเต็ปแดนซ์กระจายกันเลยทีเดียว ก่อนจะตามด้วยการร้องเพลงแรปโยของสามหนุ่มไทเทเนียม แต่งานนี้ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก เพราะช่วงพิเศษได้มีเด็กน้อยขึ้นมาแรปโย พาไปกินตับทำเอานักร้องหลายๆคนถึงกับอึ้งกันหนักมาก โดยเฉพาะหนุ่มเวถึงกับเดินมาอัดคลิปหนูน้อยแรปโยคนนี้เลยทีเดียว โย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 เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคงนึกถึงลูกชายสุดที่รักอย่างน้องบรุกลินอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะหนุ่มเว
Papa get it poppin', Papa get it poppin', go Papa.
Yeah, go Papa. Hands up, hands up. Yo, yo.
Papa get it poppin', Papa
They get it poppin', come on.
Papa get it poppin',
They get it poppin', come on. Yeah, go Papa. Go, go, go.